เจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์สูงวัยคนนี้ใช้ชีวิตเกือบทั้งหมดในการดูแลสัตว์ต่างๆในสวนสัตว์ แต่ตอนนี้ถึงเวลาเกษียณแล้ว เมื่อวันเกษียณของเขายิ่งใกล้เข้ามา สัตว์ต่างๆก็รู้สึกได้ว่าเขากำลังจะจากไปตลอดกาล พวกมันมารวมตัวกันรอบๆตัวเขา ราวกับกำลังรั้งเขาไว้ ลิงชิมแปนซีตัวหนึ่งโอบกอดเขาด้วยความรัก เหมือนไม่ต้องการให้เขาจากไป สัตว์ต่างๆดูเศร้าสร้อย เพราะเขาไม่ใช่แค่ผู้ดูแล แต่เป็นเหมือนคนในครอบครัว เขาใส่ใจความสุขและความสบายของสัตว์เสมอ ก่อนจากไปเขาได้ไปเยี่ยมสัตว์ทุกตัวที่เขาเคยดูแลด้วยตัวเอง เขาป้อนนมให้ลูกหมีตัวเล็ก และยิ้มเมื่อเห็นมันกินอย่างมีความสุข เขาลงไปอาบน้ำกับช้างอย่างสนุกสนาน จระเข้ตัวใหญ่แกล้งนอนทับเขาอย่างซุกซน ทำให้เขาหัวเราะออกมาเสียงดัง เขาเล่นกับคาปิบาร่า และมีตัวสล็อธที่เชื่องช้าแต่ขี้เล่น รอให้เขาอุ้มขึ้นบ่าเหมือนเช่นเคย เขารู้จักนิสัยของสัตว์ทุกตัว และดูแลพวกมันด้วยความอดทนและความรักเสมอ ในที่สุดเขาก็เดินสำรวจรอบสวนสัตว์ก่อนจากไป เขาได้ถ่ายทอดความรู้และความเข้าใจทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ดูแลคนใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่าสัตว์ที่เขารักยังคงอยู่ในการดูแลที่ดีเสมอไป